ด้วยแรงแห่งรักจึงผลักให้มีแรงสู้ครับพี่น้องครับ ช่วงนี้นะครับฝนกระตกน้ำกระท่วม บางพื้นที่กระท่วมแป๊บเดียวครับ บางพื้นที่ก็ท่วมเทิงไฮ่เทิงนา ต้นข้าวต้นกล้าเสียหายหลายพื้นที่ครับ ที่เท่าที่ลงพื้นที่มานะครับเนาะถนนหนทางถูกตัดขาดนะครับ ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างมันก็คือความลำบากของพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาเนาะครับเนาะโดยเฉพาะเรื่องถนนหนทางที่พ่อแม่พี่น้องเฮาได้ใช้เป็นประจำ ทุกมื้อทุกมื้อนะครับถ้าแม่นถูกตัดขาดนะครับมันก็ทำให้การใช้ชีวิตประจำวันของพ่อแม่พี่น้องเนี่ยลำบากมากขึ้นแม่นบ่ครับพี่น้อง คลิปนี้ผมสิพาพี่น้องไปเมืองการช่วยเหลือเบื้องต้นแบบคนรุ่นใหม่เรียกง่ายใช้คล่องเป็นแบบใด สิถูกใจพ่อแม่พี่น้อง มากหรือน้อยส่ำใดไปเมืองกันเลยครับ
ที่ได้ทำเพื่อเธอ ภูมิใจที่ได้ทำภูมิใจที่ทำได้ดีดังใจ ภูมิใจที่ได้อุทิศชีวิตเพื่อรับใช้ภูมิใจภูมิใจไทย ที่ได้ทำเพื่อเธอ พ่อแม่ให้เราได้เกิดมาบนพื้นดิน วิญญาณนี้เป็นไทย ด้วยเลือดและเหงื่อเนื้อดินน้ำลมไฟ ปู่ตายายายสร้างมา ให้มีชีวิตเพื่อขอบคุณเพื่อตอบแทนแผ่นดิน ที่อยู่ที่กินน้ำนา ให้คนทั่วดินถิ่นไทยได้ลืมตาอาปากด้วยความภาคภูมิใจ ภูมิใจที่เกิดเป็นไทยภูมิใจที่ได้ทำภูมิใจที่ทำได้ดีดังใจ ภูมิใจที่ได้อุทิศชีวิตเพื่อรับใช้ภูมิใจภูมิใจไทย ที่ได้ทำเพื่อเธอ
โทรหาท่าน
เพิ่นว่า
ตาม
สิเอาแผ่นอิหยังก็ลง
อาคารนี้ แผ่นเหล็ก
อ๋อ
เขาสิพ่อหาได้บ่
แล้วอันนี้เฮาสิอุดแบบใดครับนี่
ตรงเนี้ย ตรงนี้ก็ อุดบ่คันนั่นเนี่ยนี่ก็คือสิแก้เฉพาะหน้าก่อนแม่นเนาะ
อ๋อ
ของ
อ๋อครับครับ
อบจ คือเราผิดชอบ
อยากให้พี่น้องได้เที่ยวก่อน
เที่ยวก่อนนะจะ จากนี่เปียงนี่เปียงเนี่ยเปียงเนี่ย
คันแผ่นเหล็กมันก็ต้องมีคานแม่นบ่ครับ คันแผ่น
เขาพาดพูดแล้วพาดยาวเลยแล้ว
หัดผมว่าเอาดินมาใส่ก็สิพังอีกคือเก่า
เอาซ้ายมาเราถุงปุ๋ยให้ งัดงัดซะก่อน
คือสิท่าน คันแผ่นเหล็กนี่เพราะว่าบ่เกิน3มื้อมันก็เดียงแล้ว
แม่ก็คือ
เพราะว่า ช่วงนี้มันยาวไหม
มันกว้างอ่ะ
แม่นครับ เหล็กมันก็สิงอนะแม่นห
ถ้ามันเป็นพวกเหล็กเหย้าไข่อยู่เลย
นา 10 20มิลก็บ่อยู่หรอกผมว่า ต้องเพราะว่ามันก็ต้องมีคานมารองรับ คันคือจังพ่อว่านี่คืออยู่ เอา
เห็นว่ามันตกตัวนี้ออกตกพอถุงนั่นแล้วเอาซ้ายมาให้ถุง
อันหนึ่งก็ มันสองประเด็นเนาะครับก็คือทั้งท่านนายกว่า มี ใส่เงินได้งบประมาณคืออยากได้แมคโครมาเอาหินเอาหยังตรงนั้นโกยมาใส่นี่อันนี้บัดนี้ให้รถอยู่ลุก อัดเต็มสันนี้ครับ
ให้ว่าหยังก็
อ๋อ
อัดลงนี้
งบในเบื้องต้นที่ท่านประเด็นโทรหาผมนี่คือสิใช้ประมาณ
ครับ
4-5,000
แม่นครับ นั่นล่ะครับ
อัน 4-5,000 นี่คือเอา
เอาตัวนี้เอาตัว
อ๋อ
เอา
อันนี้มันมีหินบ่ครับ
หินก็ที่จ้างแม่โคเขาว่าเขาสิมาซอยได้อยู่ครับมันมีหินมีไอ้
อ๋อ
เนี่ยครับแมน
อ๋อมีหิน
เนี่ย แม่โคมายืนฟังนี่มันยืนได้อยู่ครับยืนแล้วก็โกย
คันมีหินมันก็สิ
อัดก็สิได้แนน
อัดได้
แล้วก็สิได้เร็วกว่ากันอีก
เร็วกว่ากัน
ครับ
มันเพียงพอบ่ครับหินอันนี้
พอครับพอหลายครับ ลงมาน้ำร่องมูนี่ก็แมนเบิดครับ อยู่ป่าไม่ป่านี่
คืออยู่ท่านนี่เอาหิน แล้วค่อยเป็นเหล็กสิคืออยู่
ครับ
ก็สิได้หินก็สิได้เป็นคานช่วงกลาง
ครับ
เราไปได้อยู่ที่
ผู้เล่าผมก็ว่าคันหินนี่คืออยู่ครับ
ถ้าเป็นหินเป็นอย่างมาอัดลงเต็มแล้วมันก็เที่ยวได้แล้ว
ตอนนี้ผมกำลังอัดสดอยู่
นะครับ
นี่ครับพอดีท่านผู้ช่วยกับพ่อผู้ใหญ่มาพอดีนะครับ
ครับ
ก็ คุยคร่าวๆก่อนหน้านี้กับท่านนายกประเด็นก็ท่านก็บอกว่าจะใช้งบประมาณ 4-5,000 บาท
ครับ
นะครับ เหมือนที่ท่านพ่อผู้ใหญ่พูดคือมันจะมีเศษหินนะครับเศษปูนนะครับ
ครับ
ที่เขาทิ้งแล้วนะครับ จะจ้างรถ แมคโครนะครับ ขุดตรงนั้นมาถมตรงนี้ใส่ตรงนี้นะครับ
ใส่
แล้วก็ท่านผู้ช่วยบอกว่าจะเอาแผ่นเหล็ก ใช่ไหมครับ
ครับ
มาวางเพื่อให้รถยนต์ได้ผ่านได้ ก็ถือว่า เป็นการช่วยเหลือในเบื้องต้นของพ่อแม่พี่น้องนะครับ
เบื้องต้นเหรอครับ ครับ
เพราะว่าตอนนี้รถยนต์ผ่านไม่ได้เลย
ครับผ่านมาได้
ผ่านได้เฉพาะรถ
มอเตอร์ไซค์ครับ
มอเตอร์ไซค์รถจักรยานยนต์นะครับ จุดนี้ ถนนเส้นนี้เป็นถนนเส้นสำคัญอีกเส้นหนึ่งนะครับเพราะว่า
สำคัญครับ
มันเป็นเส้นเชื่อมระหว่างใช่มันเป็นเส้นเชื่อมระหว่างตำบลแก่งเลิงจานกับท่าสองคอนคือบ้าน หนองใหญ่กับบ้าน
น้องใหญ่ถึง
ดงเค็ง
เส้นนี้ก็ถึงหนองกรุงเต่านู่นแหละครับ
ไปเส้นนู้นเลยนะครับเส้นหลังหมู่บ้านดงเค็ง
ดอนหันหนองเขียนจ้าง
ถึงหนองกุนเต่าดอนหันนะครับ ส่วนผมนะครับก็คงจะช่วยสนับสนุนในงบประมาณอาจจะไม่มากไม่มายนะครับแต่ก็ช่วยๆกันนะครับ
วันนี้
ช่วยๆกันถ้าใครพอมีทุนทรัพย์นะครับ พอมีทุนทรัพย์อยากจะมาช่วยตอนนี้นี่ผมคิดว่าเป็นปัญหาที่เร่งด่วนพอสมควรนะครับ อะไรนะครับที่ทำให้พ่อแม่พี่น้องนะครับสามารถบำบัดทุกข์บำรุงสุขนะครับช่วยให้พ่อแม่พี่น้อง ลืมตาอ้าปากมีรอยยิ้มมีความสุขได้นะครับแก่นศักดิ์รักสุธี จะช่วยเหลือเต็มที่นะครับไม่จำเป็นจะต้องช่วยเฉพาะเงินนะครับช่วยแรงก็ได้นะครับทีมงานเรียกง่ายใช้คล่องพร้อมที่จะบริการพ่อแม่พี่น้องนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณ ทางท่านผู้ใหญ่นะครับ ผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองใหญ่นะครับท่านผู้ช่วยนะครับ ที่ประสานงานมานะครับช่วยเหลือ พ่อแม่พี่น้องประสานงานให้ผมเข้ามาหาพ่อแม่พี่น้องโดยตลอดอย่างต่อเนื่องนะครับท่านผู้ใหญ่มีอะไรจะฝากไหมครับ ฝากผู้หลักผู้ใหญ่ไหม
ครับก็สำหรับผู้นำหมู่บ้านนะครับก็ ขอฝากนะครับขอฝากท่าน ผู้หลักผู้ใหญ่และท่านผู้ที่รับผิดชอบในถนนเส้นนี้นะครับ ให้ รีบดำเนินการ
ครับ
ครับ เร็วด่วนนะครับเพราะว่าเป็นเส้นทางที่ผ่านหลายหมู่บ้านนะครับก็สำหรับ ผมผู้นำชุมชนก็ เบื้องต้นก็ เสนอทางท่านนายกอบต.ก็เสนอไปนะครับทางอบจ.ก็เสนอไปแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้ทำถึงขั้นตอน ในขั้นตอน เบื้องต้นนะครับเพราะตอนนี้รถยนต์ผ่านมาได้นะครับก็สำหรับผมก็ขอฝากนะครับผู้หลักผู้ใหญ่
ครับ
ทุกสายทุกหน่วยงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
บางอย่างมันเป็นอุบัติเหตุนะครับเราไม่สามารถคาดการณ์ล่วงหน้าได้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ
ครับครับ
ทีนี้นะครับได้ประสานได้คุยในรายละเอียดเรียบร้อยนะครับคุยกับท่านนายกอบต.เรียบร้อยนะครับ แก่นศักดิ์รักสุธียินดีรับใช้นะครับขอให้พี่น้องนะครับ ประสานมานะครับ ความ ทุกข์ เดือดร้อนพ่อแม่พี่น้องอยู่ไหนนะครับแก่นศักดิ์รักสุธีนะครับยินดีเข้าช่วยเต็มที่นะครับพูดแล้วทำครับผม
ภูมิใจที่ทำได้ดีดังใจ ภูมิใจที่ได้อุทิศชีวิตเพื่อรับใช้ภูมิใจภูมิใจไทย ที่ได้ทำเพื่อเธอ
สวัสดีครับ ผมแก่นศักดิ์รักสุธีนะครับ สวัสดีครับวันนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปต่อเนื่องจากเมื่อวานนะครับที่ได้มาลงพื้นที่นะครับได้ประสานคุณพ่อผู้ใหญ่ท่านผู้ช่วยมานะครับแล้วก็สนับสนุนเงินบางส่วนวันนี้นะครับได้รับการประสานงานจากพ่อผู้ช่วยนะครับไวยพจน์นะครับ ว่า มีผู้รับเหมานะครับ ได้นำดินข้างๆนี้นะครับ ที่มันเหลือนะครับ ได้นำมาปิดช่องโหว่เรียบร้อยนะครับพ่อแม่พี่น้องสบายใจได้แล้วครับ ทีนี้สัญจรได้นะครับ เส้นนี้นะครับเป็นเส้นหลักเชื่อมระหว่างตำบลแก่งเลิงจานกับตำบลท่าสองคอนนะครับ ทีนี้ก็ขอบคุณไปยัง พ่อผู้ใหญ่ท่านผู้ช่วยนะครับ ผู้รับเหมานะครับ ที่ได้ร่วมแรงร่วมใจนะครับ คุณแม่อสมนะครับ ขับรถผ่านก็เอิ้นควักมือเอิ้นก้นนะครับแล้วก็มาเป็นสักขีพยานนะครับ นี่นะครับสังคมเราจะอบอุ่นจะน่าอยู่นะครับ ก็เกิดจากการร่วมแรงร่วมใจนะครับ คนมีช่วยคนไม่มีนะครับ คนมีความรู้นะครับ สั่งสอนคนที่ยังไม่รู้นะครับ สังคมเราจะ อบอุ่นได้นะครับ ก็เกิดจากการช่วยเหลือกันอย่างนี้นะครับสำหรับผมแก่นศักดิ์รักสุธีก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ภูมิใจ ภูมิใจภูมิใจไทย ภูมิใจ ภูมิใจ ภูมิใจภูมิใจไทย ภูมิใจภูมิใจไทย